สวัสดีนะคะ ชาวราศีมังกรเนาะคลิปนี้เป็นคลิปวิดีโอความรักทุกสถานะนะคะ ของชาวราศีมังกรนะประจำวันที่ 15 นะคะ ถึง 30 เมษายนนี้เนาะว่าความรักความสัมพันธ์เนี่ยของคุณจะเป็นยังไงเนาะแต่ว่าก่อนที่เราจะไปดูเรื่องความสัมพันธ์นะคะ เรามาดูเหตุการณ์ทั่วไปกันก่อนเนาะแล้วก็คำแนะนำนะคะ บวกสภาวะการเงินนะของชาวราศีมังกรนะคะว่า 15 นะถึง 30 เมษายนนี้เนาะไพ่มีอะไรอยากจะมาบอกนะคะ หรือมาเตือนคุณเนาะเหตุการณ์สำคัญที่จะเกิดขึ้นชาวราศีมังกรช่องของเราดูตามศาสตร์หลักตะวันตกนะคะ หากคุณลัคนาหรือราศีมังกร และเป็นผู้ที่เกิดวันที่ 22 ธันวานะคะ ถึง 20 มกราก็สามารถเข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้ได้เนาะมันเริ่มกันเลยนะคะสำหรับชาวราศีมังกรเนาะไพ่บอกว่าอาจจะมีใครบางคนนะคะ ที่พยายามเข้ามาแทรกกลางนะระหว่างคุณนะคะ กับเพื่อนของคุณระหว่างคุณกับงาน หรือว่าคุณกับเขาเรียกว่า รายได้หรือบางอย่างที่คุณต้องการเนาะมันอาจจะแบบมีความติดขัดนะคะ จากที่มีคนคนนี้เข้ามานะคะ ตรงนี้นะแล้วก็ไพ่บอกว่าให้คุณเนี่ยระวังนะคะ ปัญหาเรื่องของการเงินเนาะหรือความมั่นคงของตัวเองนะคะ อย่าใช้จ่ายเกินตัวมากเกินไป หรืออาจจะต้องมีการวางแผนเรื่องการเงินให้ดีนะคะ เพราะมันมีโอกาสที่จะรั่วไหลเนาะอาจจะมีใครบางคนที่มีนิสัยไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่นะคะ อยู่ในชีวิตคุณเนาะในช่วงนี้ก็ระวังนะคะ ดูให้ดีเนาะแล้วก็ พยายามอย่าให้เกิดข้อผิดพลาดนะคะ เพราะมีโอกาสที่คนคนนี้เขาจะเป็นคนที่ไม่ค่อยเอาไหนอ่ะเราก็อาจจะแบบมาสร้างปัญหาให้คุณได้นะคะไพ่บอกว่าตัวคุณเองอ่ะ มีการแบบเรียนรู้หรือว่ามีการผ่านชีวิตมาค่อนข้างเยอะนะคะ ซึ่งไพ่บอกว่าสิ่งที่ผ่านมาของคุณนะแอนรู้สึกว่าปักนี้คุณจะมีความเข้าใจตัวเอง แล้วก็เขาเรียกว่ามันจะมีการเติบโตขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ความคิดหรือแม้กระทั่งสุขภาพจิตของคุณเองก็ตามเนาะตรงนี้นะคะ แต่ชาวราศีมังกรคุณโชคดีตรงที่ว่าไม่ว่าจะเปิดปัญหาอะไรก็ตามเข้ามานะคะ ในปักนี้เนาะคุณจะได้รับการปกปักดูแลรักษานะคะ จากบางสิ่งบางอย่างเนาะที่คุณอาจจะมองไม่เห็นอาจจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่คุณนับถือเนาะหรือว่าจากความดีที่คุณเคยทำนั่นแหละนะเขาจะเหมือนแบบเข้ามาปกป้องคุณนะคะ จากอะไรก็ตามที่แบบมันไม่ได้โอเคที่เข้ามาในชีวิตคุณนะคะนะในเดือนในปักหลังนี้เนาะแล้วก็ไพ่บอกว่าอยากให้คุณเชื่อเซนส์และสัญชาตญาณของคุณนะมันจะค่อนข้างตรงและก็แม่นยำมากๆเนาะปักนี้ชาวราศีมังกรแอนรู้สึกว่าตัวคุณเองเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ หมายความว่าบางคนอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการดูแลสุขภาพ ในเรื่องของการวางแผนเรื่องการเงิน หรือแม้กระทั่งบางคนเริ่มมองหาการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของงาน หรือว่าอยากที่จะทำให้ชีวิตมันมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างที่เป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ ตรงนี้เนาะแล้วก็สภาวะการเงินของชาวราศีมังกรเนี่ยคุณต้องระวังนะ บางคนเนี่ยชาวราศีมังกรน่ะตัวคุณเองอ่ะอาจจะอยากที่จะลงทุนนะคะบางคนอาจจะเริ่มมองหาความมั่นคงให้กับชีวิตอาจจะอยากลงทุนอสังหาริมทรัพย์บางคนอยากซื้อบ้านอยากซื้อรถหรือว่าหางานที่แบบทำให้ตัวเองมีความมั่นคงอะไรเงี้ยแต่ว่ามันอาจจะมีปัญหาบางอย่างที่ยังมีอยู่ในชีวิตคุณอยู่เช่นคุณอาจจะมีรายจ่ายที่มันมากมีรายจ่ายหลายทางที่คุณต้องจ่ายอาจจะมีค่ารถ ค่าอุปกรณ์จิปาถะนะคะที่คุณแบบอาจจะใช้จ่ายเกินตัวมากเกินไปในบางเรื่องหรือบางอย่างมันไม่ได้สำคัญแล้วคุณอาจจะไปใช้จ่ายตรงนั้นมันเลยทำให้มีโอกาสที่จะมีปัญหาในเรื่องของการเงินได้เนาะซึ่งสิ่งเหล่านี้ในบางคนนะคะหากใครเชื่อเนาะในเรื่องของเวรกรรมหรือว่าจริงๆกรรมมันคือผลจากการกระทำนั่นแหละนะคะตรงนี้เนาะพอคุณมีปัญหาในเรื่องของรายจ่ายคุณก็อยากที่จะพยายามทำหรือว่าจัดการนะคะรายจ่ายตรงนี้ให้มันดีเนาะแต่บางคนมันไม่ดีขึ้นเลยก็แนะนำให้บางคนอาจจะต้องไปทำบุญนะหรือว่าบริจาคนะคะให้กับผู้ยากไร้ก็ได้ถ้าไม่ได้อยากทำบุญที่วัดอะไรเงี้ยก็ไปบริจาคตามมูลนิธิโรงพยาบาลแบบนี้ก็ได้นะคะถือว่าเป็นการทำบุญเหมือนกันแล้วก็ มองว่าการเงินของคุณที่มันอาจจะมีปัญหาหรือการติดขัดตรงเนี้ยมันจะดีขึ้นนะคะรวมถึงตัวคุณเองหากมองหาอะไรใหม่ๆที่เป็นความมั่นคงแอนรู้สึกว่าหลังจากนี้มันก็จะเกิดขึ้นได้เนาะเพราะว่าเหมือนมันมีบางอย่างที่ทำให้ตัวคุณเองมีความติดขัดในเรื่องของเงินเนาะสำหรับชาวราศีมังกรนะคะไพ่บอกว่าไม่เป็นไรเนาะก็ให้มันโฟล์ไปตามสถานการณ์นะคะในปักหลังนี้มีโอกาสในบางคนได้ไปเล่นน้ำสงกรานต์ด้วยเนาะหรือว่าได้โดนสาดน้ำนะคะแต่แอนรู้สึกว่าชีวิตคุณอ่ะมันกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงจริงๆแล้วมันจะเป็นอะไรที่ตัวคุณเองอ่ะมันเป็นไพ่ของ surrender ความอดทนของคุณที่คุณผ่านมาทั้งหมดเนี่ย มันจะถึงจุดที่จะทำให้ตัวคุณเองเนี่ยสำเร็จแล้วเนาะก็ ขอให้ชาวราศีมังกรนะคะผ่านไปให้ได้เนาะไพ่ขึ้น share the love เนาะไพ่บอกว่าอยากให้คุณแบบแชร์ความรักนะความหวังดีนะคะความน่ารักของคุณเนาะให้กับคนอื่นนะคะสิ่งที่คุณแชร์ไปเนาะสิ่งเหล่านั้นเดี๋ยวมันจะย้อนกลับมาหาคุณเหมือนที่บอกในบางคนถ้ามีปัญหาในเรื่องของการติดขัดในเรื่องของเงินเนาะอาจจะบริจาคเงินอาจจะทำบุญหรืออะไรพวกนี้หรือช่วยเหลือคนที่เขาแบบด้อยกว่าเราอะสิ่งเหล่านี้ที่คุณแชร์ไปเดี๋ยวมันจะเป็นผลส่งกลับมาให้คุณนะคะให้คุณแบบ มีมากขึ้นกว่าเดิมที่คุณมีอยู่เนาะแต่ว่าการแชร์ตรงนี้มันต้องเป็นการแชร์โดยที่คุณอยากจะให้จริงๆนะไม่ได้แชร์แบบหวังผลน่ะ นะคะคือใจคุณต้องบริสุทธิ์ในการที่จะให้ใจคุณต้องดีจริงๆในการที่จะบริจาคบางคนถ้ามันมีปัญหาเรื่องการเงินจริงๆเนี่ยก็เป็นลักษณะที่คุณอาจจะช่วยเหลือก็ได้ใช้แรงของเราในการช่วยเหลือนะคะมันก็เป็นอะไรสิ่งดีๆที่จะย้อนกลับมาหาคุณได้เช่นกันนะสำหรับชาวราศีมังกรนะคะก็จบไปแล้วเนาะเราไปต่อกันนะคะสำหรับความรักเนาะของชาวราศีมังกรนะคะว่า1ถึง ไม่ใช่1ถึง15 16นะคะถึง30 เมษายนนี้นะคนโสดนะคะความรักของคุณเนี่ยจะเป็นยังไงเนาะจะมีใครเข้ามาไหมหรือว่าคนโสดนะคะจะยังโสดกันอยู่เหมือนเดิมเนาะขอไพ่ให้กับชาวราศีมังกรนะคะคนโสดเนาะขอดูชีวิตของคุณทั่วไปก่อนละกันเนาะในปักหลังนี้นะคะเมษาเนาะหน้าร้อนนะคะว่า ชีวิตของคุณนะโดยทั่วไปนะสำหรับชาวราศีมังกรนะคะชีวิตของคุณนะเป็นยังไงกันบ้างเนาะคนโสดนะคะ นะในช่วงปักหลังนี้ชีวิตคุณเนี่ยไพ่มีอะไรจะมาบอกเนาะ ไพ่ขึ้น 5 เหรียญนะคะบางคนระวังในเรื่องของการโดนหลอกนะการเสียเงินทางสื่อโซเชียลมีเดียออนไลน์นะคะนะบางคนอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการเงินเนาะตรงนี้นะคะอาจจะซื้อของมาแล้วไม่ได้เป็นไปอย่างที่คุณแบบคาดหวังหรือว่าตั้งใจอะไรประมาณนี้ได้เนาะสำหรับชาวราศีมังกรเนาะระวังปัญหาในเรื่องของความหงุดหงิดใจนะคะในเรื่องของงานเนาะตรงนี้นะคะที่ขึ้นมาในเรื่องของการสื่อสารที่อาจจะเกิดความเข้าใจผิดกันได้แต่แอลรู้สึกว่าชาวราศีมังกรอ่ะไม่ว่าคุณจะเจอปัญหาอะไรนะในปักนี้นะคะคุณจะสามารถเอาชนะปัญหาอุปสรรคนะคะที่มันเข้ามาได้เนาะแต่5เหรียญที่ขึ้นมาตรงนี้จริงๆหลักๆระวังในเรื่องของการเงินและในเรื่องของสุขภาพนะคะที่มันอาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นได้เนาะตรงนี้นะบางคนเหมือนที่บอกคือเสียเงินไปโดยที่รู้เท่าไม่ถึงการนะคะตรงนี้เนาะมารู้อีกทีก็เหมือนแบบเสียเงินไปแล้วโดนหลอกไปแล้วนะคะประมาณนี้ได้เนาะหรือบางคนอาจจะเขาเรียกว่าสุขภาพมีปัญหานะคะได้เนาะบางคนทำงานหนักอย่างเงี้ยแล้วก็ทำให้สุขภาพของคุณแบบมีปัญหาบางคนมีปัญหาสุขภาพในเรื่องของฟันนะคะอันนี้ก็ต้องไปดูนะไป check up กันนิดนึงนะคะหรือว่าไปตรวจสุขภาพช่องปากนิดนึงนะคะตรงนี้เนาะก็อาจจะมีการเสียเงินไปได้เนาะกับการที่เราไป check up เรื่องสุขภาพแล้วก็แอนรู้สึกว่าชาวราศีมังกรอ่ะคือคุณน่าจะค่อนข้าง active ในเรื่องของงานนะคะคืองานคุณจะค่อนข้างเยอะมากๆนะคะแล้วก็ตัวคุณเองอ่ะถามว่าจัดการได้ไหมเนาะสำหรับชาวราศีมังกรคนโสดคือคุณสามารถจัดการได้ต่อให้งานคุณจะเยอะมากๆจริงๆก็ตามเนาะในปักนี้คุณก็สามารถเอาชนะปัญหาต่างๆที่มันเข้ามาได้เนาะตรงนี้นะคะที่เห็นนะสำหรับชาวราศีมังกรคนโสดเนาะเหตุการณ์ทั่วไปนะคะของคุณนะมาดูกันว่าความสัมพันธ์เนาะของชาวราศีมังกรนะคะคนโสดเนาะความรักของคุณนะคะช่วง1ไม่ใช่1สิ16นะคะถึง30เมษายนนี้เนาะความรักของชาวราศีมังกรนะคะคนโสดเนาะจะเป็นยังไงนะจะมีใครเข้ามาไหมหรือว่าตัวคุณเองเนี่ยจะยังโสดเหมือนเดิมเนาะมาดูกันนะคะสำหรับชาวราศีมังกรนะคะไพ่เด้งเนาะเดี๋ยวขอนิดนึงนะคะขอสับนิดนึง โอเค สำหรับชาวราศีมังกรคนโสดนะคะ มาดูกันว่าความรักของคุณนะ คนโสดนะคะ จะเป็นยังไงนะ จะมีใครเข้ามาไหมหรือว่าจะยังโสดอยู่เหมือนเดิมเนาะไพ่ขึ้น10ดาบเนาะระวังปัญหาเรื่องสุขภาพนะคะ ของชาวราศีมังกรเนาะตรงนี้นะคะ ที่เห็นที่ขึ้นมาบางคนคนโสดนะหากมีคนเก่านะคะ แฟนเก่าคนรักเก่าคนคุยเก่าๆเนาะมันเป็นพลังงานที่ตัวคุณเองยังนึกถึงยังคิดถึงนะคะ คนเก่าๆเนาะคนรักเก่าคนคุยเก่าความสัมพันธ์เก่าๆแล้วก็ยังมีความยึดติดนะคะ หรือว่ายังมีความเสียใจกับสถานการณ์เก่าๆในชีวิตอยู่เนาะไพ่ขึ้น10ดาบ3ดาบนะคะ แล้วก็6ถ้วยขึ้นมาคือเหมือนความสัมพันธ์ครั้งเก่าหรือความรักเก่าๆของคุณน่ะที่คุณผ่านมามันเหมือนมันยังตราตรึงในใจอยู่ แล้วคุณยังไม่สามารถที่จะ move on ได้เนาะตรงนี้นะคะ มันยังมีความนึกถึงยังมีความคิดถึงแล้วทุกครั้งที่นึกถึงที่คิดถึงเนี่ยมันยังเจ็บปวดเพราะตัวคุณเองเนี่ยยังมีความรู้สึกดีให้กับเขาอยู่เนาะไพ่ขึ้นเด็กถ้วยนะคะ คุณยังรู้สึกนึกถึง คุณยังรู้สึกคิดถึง คุณยังรู้สึก กอดเก็บคนคนนี้ไว้นะ คนที่คุณดิวด้วยเขาจะเป็นชาวธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎพิจิกเนาะ หรือเป็นชาวธาตุลมก็ได้นะ เมถุนตุลกุมนะคะ อาจจะเป็นลักษณะของคนที่อายุน้อยกว่าอะไรเงี้ย ผิวขาวนะคะ หรือว่าเป็นคนที่น่ารักนะคะ หรือเป็นคนที่คุณอาจจะค่อนข้างรู้สึกว่าถูกสเปคถูกใจเนาะ แต่ว่าความสัมพันธ์มันจบอะหมายความว่าอาจจะมีการเลิกกันนะคะ เป็นรักสามเศร้าเนาะ หรือว่ามีความทำให้ผิดหวังเสียใจกันไปเนาะสำหรับคนโสด มันก็เลยทำให้ตัวคุณเองเหมือนยังยึดติดอยู่ บางคนอาจจะได้ไปรับรู้นะว่าแบบเขามีคู่มีแฟนหรือว่ามีคนที่จริงจังไปด้วยแล้วเนาะมันยิ่งทำให้ตัวคุณเองเนี่ยยิ่งเกิดความเศร้าเสียใจหรือว่าผิดหวังกันไปกันใหญ่นะคะ ตรงนี้เนาะเพราะฉะนั้นชาวราศีมังกรนะคนโสดไพ่แนะนำนะคะ ให้ตัวคุณเองอย่าไปจมนะ อย่าไปยึดติด อย่าไปนึกถึงนะคะ เรื่องราวเก่าๆเนาะรู้ว่าคุณรักคนคนนี้มาก รู้ว่าคุณแบบค่อนข้างลึกซึ้งกับคนคนนี้มาก คุณยังกอบเก็บคอยไว้อยู่ แล้วมันเป็นความรู้สึกที่คุณยังรู้สึกกับคนคนนี้มากๆเนาะแต่ไพ่แนะนำว่าตัวคุณเองต้องไปต่อข้างหน้าเนาะคุณต้องพยายามนะคะ ในการที่จะ move on ไปเนาะจากความสัมพันธ์นี้นะคุณต้องเด็ดขาดนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่เด็ดขาด คุณไม่จริงจังในการที่จะตัดจบ คุณยังลังเล ยังนึกถึงเขาอยู่คิดถึงเขาอยู่ คุณจะไม่สามารถที่จะ move on ได้เลยนะไพ่บอกว่าต้องใช้ระยะเวลาแต่ชาวราศีมังกรท้ายที่สุดแล้วคนโสดนะคะ ที่ยังนึกถึงคนเก่าๆเนี่ย คุณจะทำใจได้นะกับความสัมพันธ์นะคะนะตรงนี้เนาะคุณอาจจะต้องหาเวลานะในการอยู่กับตัวเองหรือว่าต้องค่อนข้างมีความเด็ดขาดนะคะ อย่าไปคิดถึงนะ อย่าไปลังเลเนาะแล้วก็อย่าไปรอคอยว่าความสัมพันธ์นี้มันจะกลับมาไหมนะสำหรับชาวราศีมังกรคนโสดนะคะ เพราะว่ามันผ่านไปแล้วก็ผ่านไปนะเพราะฉะนั้นอยากให้คุณแบบเริ่มต้นใหม่นะคะสำหรับชาวราศีมังกรเนาะถ้าตัวคุณเองเนี่ยลองเริ่มต้นใหม่นะสำหรับชาวราศีมังกรนะคะจริงๆแอนรู้สึกว่า เหมือนคุณยังยึดติดอยู่เลยอะ่ะคุณจะเริ่มต้นใหม่ได้ไหมอะ่ะคือจริงๆแอนรู้สึกว่าตัวคุณเองสามารถเริ่มต้นใหม่ได้นะ แต่ว่าคุณอาจจะต้องให้โอกาสนะคะ ตัวเองเนาะจริงๆถ้าคุณแบบไม่ยึดติดกับคนเก่านะ แล้วก็พยายามไป โฟกัสที่ตัวเองนะคะ จริงๆคุณเป็นคนมีเสน่ห์นะแล้วก็มีโอกาสที่คุณจะมีคนเข้ามานะคะก็จะเป็นชาวราศีพฤษภนะแล้วก็อาจจะเป็นคนที่แบบเป็นคนในวงสังคมเดียวกันกับคุณเป็นเพื่อนคุณ คนนี้เป็นคนดีมากเลยนะที่เขาแบบจะเข้ามาหาคุณนะคะนะแต่ว่าคือคนนี้จะเป็นคนที่คุณรู้จักอะไม่ได้เป็นคนแบบที่คุณไม่รู้จักเนาะก็มีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาสนใจคุณอยู่ที่ตัวคุณเองนะสำหรับชาวราศีมังกรนะคะ คนโสดเนาะที่ยังคิดถึงคนเก่าเนี่ยว่าคุณจะเปิดใจไหมนะคะนะในการที่ จะ move on ไปข้างหน้าเนาะเพราะคุณมีโอกาสที่จะได้เจอความสัมพันธ์ที่ดีแล้วก็ได้เจอกับความรักที่ดีที่แบบเป็นความรักที่โรแมนติกนะแต่ว่ามันเป็นตัวคุณเองอะที่อาจจะต้องเดินออกจากจุด เก่าๆที่คุณอยู่นะคะกล้าในการที่จะเริ่มต้นใหม่กับชีวิตเนาะแล้วก็คุณจะได้พบกับความสัมพันธ์ที่มันมั่นคงนะตรงนี้นะสำหรับชาวราศีมังกรนะคะคนโสดที่แบบยังยึดติดแบบคนเก่าๆอยู่เราไปดูคนโสดนะที่แบบโสดสนิทเลยนะคะแบบไม่มีใครนะไม่มีแฟนไม่มีคนเก่าไม่มีคนคุยไม่มีใครทั้งนั้นนะคะที่แบบผ่านมาฉันโสดมาตลอดจ้ะบางคนแบบอายุ 20-30 คือฉันก็โสดมาตลอดนะฉันไม่เคยมีแฟนอะไรเงี้ยมาดูกันว่าแล้วความรักของคนที่โสดสนิทเลยไม่มีคนเก่าเลยนะ ไพ่อยากจะบอกอะไรนะคะกับคนที่โสดสนิทจริงๆเนาะตรงนี้นะไพ่ขึ้น10เหรียญ <laughs> 6ดาบนะคะ คนโสดสนิทนะจริงๆตัวคุณเองแอนรู้สึกว่าคุณน่าจะเป็นคนโสดที่โสดมานานแล้วก็ค่อนข้าง happy มีความสุขกับความโสดของตัวเองคุณเหมือนเข้าใจชีวิตเข้าใจสัจธรรมของชีวิตนะคะแล้วคุณอาจจะเป็นสาเหตุที่โสดส่วนหนึ่งแอนรู้สึกว่าคุณเติมเต็มตัวเองได้คุณ รู้สึกดีกับความโสดของคุณคุณไม่ได้วุ่นวายเนาะคุณค่อนข้าง independent แล้วก็บางคนโลกส่วนตัวสูงต้องบอกตรงนะคะตรงนี้แล้วคุณไม่ได้เป็นคนที่ขัดสนอะหมายความว่าบางคนอาจจะฐานะดีการเงินดีการงานดีนะคะแล้วทำให้ชีวิตคุณแบบ happy มีความสุขมันเลยทำให้คุณรู้สึกว่าไม่ได้อยากขวนขวายในการที่จะมีความสัมพันธ์นะคะตรงนี้เนาะมันก็เลยทำให้บางคนอะที่แบบโสดอะแอนรู้สึกว่าตัวคุณเองก็จะยังโสดอยู่นะในปักนี้นะคะจะยังไม่ได้มีใครเข้ามาเนาะตรงนี้หรือในบางคนต่อให้มีคนเข้ามานะก็อาจจะเป็นพลังงานที่คุณก็เลือกที่จะนิ่งนะคะแล้วก็ happy กับชีวิตของตัวเองไพ่ขึ้นมาเนาะ9ถ้วยนะคะกับ The Star เนาะแอนรู้สึกว่าคนโสดอะคือคุณ ไม่ได้ต้องการมีใครอ่ะชาวราศีมังกรอ่ะคุณมีความสุขกับตัวเองนะอาจจะมีงานหรือว่ามีเงินแล้วก็อาจจะเดินทางในบางคนนะคะตรงนี้เนาะแล้วคุณก็ไม่ได้อยากที่จะแบบ มานั่งเศร้าเสียใจเพราะมีความรักอะไม่อยากถูกกดดันไม่แน่ใจว่าคืออะไรจริงๆถามว่ามีคนเข้ามาไหมคนโสดสนิทเลยคุณมีคนเข้ามานะคุณอาจจะมีคนเข้ามาชอบเข้ามาสนใจนะคะแต่คนที่เข้ามาถ้าเขาไม่ได้มีคู่มีแฟนแล้วเขาไม่ได้เป็นคนไกลเป็นต่างชาติต่างภาษาเขาก็อาจจะเป็นคนที่ไม่ได้ถูกสเปคถูกใจคุณขนาดนั้นนะมันก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่าการอยู่คนเดียวตรงเนี้ยมันแฮปปี้มากๆแล้วนะคะคุณก็เลยแบบไม่ได้เปิดใจให้ใครนะแล้วคุณก็ยังโสดต่อนะคะสำหรับชาวราศีมังกรเนาะคนที่โสดจริงๆหากใครก็ตามที่เป็นชาวราศีมังกรแล้วคุณ อยากมีแฟนอยากมีคู่มันจะต้องมีบางคนที่เหงาแล้วก็อยากมีคู่เนาะไพ่แนะนำว่าให้คุณเดินทางนะคะอาจจะเดินทางอาจจะออกไปหาเพื่อนอาจจะออกไปพบปะกับเพื่อนฝูงนะคะหรือว่าให้เพื่อนช่วยเนาะในการที่จะหาคนหรือสกรีนนิ่งคนน่ะให้แบบให้กับเราอย่างเงี้ยคุณสามารถมีแฟนมีคู่ได้เนาะเพราะแอนรู้สึกว่าจริงๆตัวคุณเองมีความพร้อมแล้วก็มีคนที่เขาแอบสนใจแอบชอบคุณอยู่แล้วนะคะตรงนี้เนาะซึ่งมันเป็นตัวคุณเองอะที่จะเปิดใจให้กับเขาไหมในการที่ให้เขาเข้ามานะคะนะเพราะฉะนั้นอาจจะต้องแบบออกไปข้างนอกบ้างอย่าอยู่แต่บ้านนะคะอย่าอยู่แต่โลกส่วนตัวของตัวเองอาจจะต้องแบบไป hang out ไปปาร์ตี้เดินทางไปเที่ยวนู่นนี่นั่นบ้างเนาะก็มีโอกาสนะคะที่คุณจะได้เจอคนเนาะที่ถูกใจแล้วก็สามารถพัฒนาความสัมพันธ์ได้นะกับชาวราศีมังกรนะคะคนโสดสนิทนะเราไปต่อกันสำหรับคนคุยนะคะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะขอดูนะคะว่าความสัมพันธ์นะคะของคุณกับ คนคุยเนาะขอดูตัวคุณก่อนว่าตัวคุณเองนะคะรู้สึกยังไงเนาะกับคนคุยคนนี้นะคะในช่วง 16 นะถึง 30 เมษายนนะชาวราศีมังกรนะคะรู้สึกยังไงกับคนคนนี้เนาะไพ่ขึ้น Tower นะ <laughs> อะไรกันครับเนี่ย ความรู้สึกของเขาค่ะ ความสัมพันธ์นี้นะคะต้องบอกเลยนะชาวราศีมังกรความรู้สึกที่คุณมีให้กับคนนี้นะในปักนี้นะคนคุยนะจริงๆแอนรู้สึกว่ามีโอกาสที่คุณอาจจะมีการทะเลาะกันเนาะตัวคุณเองอาจจะรับรู้บางอย่างนะคะเกี่ยวกับตัวเขาแล้วมันทำให้ตัวคุณเองอาจจะเลือกที่จะจบความสัมพันธ์นี้นะคุณอาจจะบล็อกนะคะหรือว่าคุณอาจจะไม่ไปต่อกับเขานะสำหรับคนคนนี้นะคะเพราะว่าแอนมีความรู้สึกว่า ตัวคุณเองอะเหมือนได้เจอกับสถานการณ์บางอย่างนะในปักนี้แล้วมันทำให้ตัวคุณเองค่อนข้างช็อกกับการได้ไปรับรู้นะคะสถานการณ์เหล่านี้นะจากเขานะคะตรงนี้เนาะ ว่าตัวเขาเองเนี่ยอาจจะมีการไปกลับไปคุยกับคนเก่าๆของเขากลับไปคบกับคนเก่าๆของเขาอะไรประมาณนี้แล้วการที่คุณได้รู้บางอย่างตรงนี้มันทำให้ตัวคุณเองรู้สึกว่าไม่โอเคกับการที่จะไปต่อแล้วคุณอาจจะเลือกที่จะจบกับคนคนนี้เลยนะคะบางคนคุณดิวกับชาวราศีเมษราศีพิจิกได้นะคะราศีสิงห์ได้เนาะตรงนี้นะคะที่ขึ้นมาเนาะอาจจะมีความต่างกันเขาอาจจะเป็นต่างชาตินะคะประมาณนี้อาจจะเป็นคนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับความเป็นความตายเป็นทหารตำรวจเป็นแพทย์พยาบาลหรือว่าอาจจะมีความต่างจากคุณเยอะๆอะไรประมาณนี้นะคะได้เนาะตรงนี้นะซึ่งมันทำให้ ตัวคุณเองอาจจะอยู่ในสถานการณ์ที่อยากจะหยุดความสัมพันธ์กับเขานะในปักนี้นะคะส่วนตัวเขาหรอจริงๆแอนรู้สึกว่าตัวเขาเองเนี่ยมีความลังเลนะคะว่าจะเอายังไงดีกับความสัมพันธ์เนาะระหว่างคุณหรือคนเก่าเพราะแอนเห็นว่าในฝั่งเขาเนี่ยในปักนี้มีคนเก่ากลับมานะคะคนที่อาจจะห่างกันไปคนที่อาจจะเลิกกันไปคนที่อาจจะจบกันไปเหมือนมีการแบบกลับมาฝั่งนั้นอาจจะเป็นคนที่กลับมา take action หาเขาหรือว่ากลับมาพยายามในการเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่กับเขานะคะประมาณนี้เนาะมันก็เลยทำให้แอนรู้สึกว่าตัวเขาเองอยู่ในสถานการณ์ที่ค่อนข้างหนักใจเนาะว่าจะเอายังไงดีเนาะจะเลือกคุณดีไหมหรือว่า จะเลือกคนเก่าดีมันทำให้ตัวเขาเองอยู่ในสถานการณ์ที่อึดอัดใจในการที่จะเริ่มต้นแบบกับใครดีนะคะตรงนี้แต่แอนรู้สึกว่าชาวราศีมังกรไม่ทนนะเพราะว่าชาวราศีมังกรมีโอกาสที่จะจบความสัมพันธ์นี้นะคะถามว่าบทสรุปความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงแอนรู้สึกว่ามันจะมีความนึกถึงกันมันจะมีความคิดถึงกันนะคะแล้วก็แอนรู้สึกว่าคนคุยในปักนี้ตัวเขาเองเนี่ยมีโอกาสที่อาจจะกลับมาง้อคุณนะคะนะตรงนี้ที่ขึ้นมาเนาะเพราะไพ่มันขึ้น6ถ้วยกับไนท์ถ้วยเนาะตรงนี้นะมันอาจจะมีการที่ตัวเขาเองจะกลับมาง้อคุณนะคะซึ่งมันอยู่ที่ตัวคุณนะว่าคุณจะให้โอกาสเขาไหมเพราะแอนรู้สึกว่าชาวราศีมังกรค่อนข้างไม่โอเคมากๆนะคะตรงนี้แล้วคุณอาจจะมีการยื่นคำเด็ดขาดบางอย่างในตอนที่เขากลับมาว่า เขาจะเลือกใครนะถ้าเกิดว่าเขาเลือกคุณก็ต้องคบคุณเลยคือคุณไม่คุยแล้วนะคุณจะเป็นแฟนเลยแต่ถ้าเขาไม่เลือกคุณก็โอเคจบกันแค่นี้นะคะซึ่งในสถานการณ์ที่คุณกับเขาเนี่ยจะมีการทะเลาะกันหรือมีความไม่เข้าใจกันนะในปักนี้มีโอกาสที่มันจะมีความนึกถึงกันคิดถึงกันแล้วตัวเขาเองมีโอกาสที่จะเดินหน้านะคะในการที่เข้ามางอคุณนะถ้าเป็นฝ่ายเขานะคะที่ ทำให้เกิดปัญหาเนาะไพ่ก็เลยขึ้น forgiving and learning ขึ้นมานะสำหรับชาวราศีมังกรนะคะคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนาะไพ่บอกว่าก็ไม่เป็นไรนะคะแล้วแต่คุณเนาะเพราะแอนรู้สึกว่าชาวราศีมังกรน่าจะค่อนข้างโกรธนะคะมากๆหรือว่าค่อนข้างโมโหมากแล้วก็อาจจะเป็นเรื่องราวใหญ่โตด้วยนะคะในเรื่องนี้เนาะซึ่งเขาก็อยู่ในสภาวะของความหนักใจเหมือนกันนะกับการที่แบบไม่รู้จะทำยังไง นะคะ ตรงนี้แต่ไพ่บอกว่าถ้าเกิดว่าเขากลับมาง้อและคุณเองยังรู้สึกดีกับเขาอย่าใช้อารมณ์นะคะนะเพราะจริงๆความสัมพันธ์นี้แอนรู้สึกว่ามีโอกาสเนาะที่ท้ายที่สุดแล้วมันจะได้ลงเอยนะหมายความว่ามันมีโอกาสนะคะที่คุณทั้งคู่จะมีการตัดสินใจเนาะในการที่จะคบหากันนะคะ ตรงนี้เนาะในท้ายที่สุดนะแต่ว่ามันอยู่ที่ชาวราศีมังกรเองเพราะเห็นบางคนมีโอกาสที่คุณจะตัดไม่เอาไม่ไปต่อความสัมพันธ์นี้นะคะ ก็คือเลิกนะกับถ้าเลิกก็คือไพ่ก็บอกว่าไม่เป็นไรก็เรียนรู้นะคะ จากความสัมพันธ์นี้นะคะ แล้วก็ปัญหาที่เกิดขึ้นเนาะแต่ว่าถ้าคุณยังอยากไปต่อเขาก็อาจจะต้องให้อภัยเนาะแล้วก็ให้โอกาสเขาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตรงนี้นะแค่นั้นเลยนะสำหรับชาวราศีมังกรนะคะ คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนาะเราไปต่อกันสำหรับคนมีคู่นะคะว่า ความรักของคุณนะคะกับคู่นะในปักนี้จะเป็นยังไงนะคะปักหลังเมษานะคะขอดูหน่อยนะสำหรับชาวราศีมังกรนะคะ คนมีคู่นะขอดูความรู้สึกของคุณนะคะ ที่จะมีให้กับคู่ของคุณนะคะ ว่าตัวคุณเองจะรู้สึกยังไงกับคู่นะในช่วงหนึ่ง <laughs> ไพ่ขึ้น Tower เหมือนกันนะ คนมีคู่เดี๋ยวขอสับนิดหนึ่ง แสดงว่าไม่ว่าจะเป็นคนคุยหรือความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนมีโอกาสที่จะมีปัญหาด้วยกันนะ ขอดูชาวราศีมังกรเนาะ ขึ้นมา5เหรียญ5ดาบ โอ้ my god อ่ะ ขอดูฝั่งเขาหน่อยค่ะว่า ฝั่งเขาจะรู้สึกยังไงกับคุณนะใน ปักหลังเมษาเนาะ คือชาวราศีมังกรคนมีคู่ต้องระวังปัญหานะคะ ที่อาจจะเข้ามานะคล้ายๆคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนาะเหมือนมันมีปัญหานะคะ เข้ามาในความสัมพันธ์นี้เนาะแล้วมันทำให้คุณทั้งคู่มีการทะเลาะกันนะ แบบปุบปับกระทันหันนะคะ ปัญหาที่เข้ามามันอาจจะเป็นความอึดอัดใจบางอย่าง บางคนไม่ได้เป็นเกี่ยวกับเรื่องคนอื่นเลยก็ได้ อาจจะเป็นเรื่องนิสัยของเขาล้วนๆเลยก็ได้เนาะที่ทำให้คุณอึดอัดใจ คุณรู้สึกไม่โอเค คุณอาจจะอดทนมานาน เพราะว่าธาตุดินเนี่ยเป็นธาตุที่ค่อนข้างอดทน แล้วก็อาจจะแบบเก็บมานานแล้ว จนถึงวันนึงคุณไม่ไหว คุณอาจจะระเบิดลงตู้มอะไรอย่างเงี้ยได้นะ เพราะฉะนั้นชาวราศีมังกรเนาะคนมีคู่คือแอนรู้สึกว่าคุณอาจจะรู้สึกไม่โอเคกับปัญหาบางอย่างนะคะ ที่เขาทำมาตลอดแล้วปักเนี้ยมันทำให้ตัวคุณเองอาจจะรู้สึกว่าไม่ไหวแล้วกับปัญหานี้ เช่นในบางคนเนาะมันอาจจะมีการให้และรับที่ไม่เท่ากัน หมายความว่าคุณให้เขา เยอะมากๆ แต่เขาอาจจะไม่เคยให้คุณในแบบที่คุณให้เขาอะไรเงี้ย แล้วคุณอาจจะรู้สึกโอเค ฉันจะอดทน ฉันจะยังไปต่อคนคนนี้ จนท้ายที่สุดแล้วปักนี้แอนรู้สึกว่าคุณจะไม่ทนนะคะ มันอาจจะมีปัญหา มีคอนฟ lict เข้ามาจริงๆ บางคนเป็นปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของครอบครัวนะคะ อาจจะเป็นครอบครัวเขาที่อาจจะไม่ได้ดีกับคุณมาก หรือเป็นเพื่อนเขา เป็นคนในวงสังคมเขาที่อาจจะไม่ได้ดีกับคุณมาก แล้วมันทำให้คุณรู้สึกว่าแบบไม่อยากไปต่อแล้วว่าความสัมพันธ์นี้เนาะคุณเหนื่อยนะคะ คุณรู้สึกไม่ได้ถูกเติมเต็มเลยเพราะไพ่มันขึ้น5เหรียญคุณเหงา คุณรู้สึกว่ามันไม่มีความสุขแล้วคุณรู้สึกว่ามันเป็นคุณอะที่พยายามอยู่ฝ่ายเดียวนะคะ แล้วคุณเริ่มไม่ไหว มันก็เลยทำให้ตัวคุณเองมีโอกาสเนาะที่อาจจะมีคำพูดบางอย่าง หรือมีการกระทำบางอย่าง หรือมีการเทคู่ของตัวเองนะคะ ในบางคนไปเนาะเพราะไพ่มันขึ้น5ดาบ คือมันอาจจะมีการที่มีอีโก้อะค่ะใส่ในฝั่งของคุณเนาะใส่ให้เขานะคะแล้วมันจะทำให้ตัวคุณเองรู้สึกว่าคุณจะไม่ง้อนะความสัมพันธ์นี้เพราะคุณรู้สึกว่าตัวคุณเองทนมานานมากแล้วนะส่วนตัวเขาเองแอนรู้สึกว่าตัวเขาเองอยากได้โอกาสอยู่นะเขายังนึกถึงคุณคิดถึงคุณ แล้วก็ตัวเขาเองแอนรู้สึกว่าน่าจะมีการส่งข้อความมานะคะ หรือว่ามีการทักมาง้อนะขอโอกาสจากคุณอีกครั้งหนึ่งนะสำหรับชาวราศีมังกรคนมีคู่เนาะเพราะว่าคนคนนี้แอนรู้สึกว่าการที่คุณดูแลเขาการที่คุณ take care ห่วงใยใส่ใจสิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่คุณน่าจะทำให้เขามานาน แล้วพอคุณทำให้เขามานานอ่ะเหมือนเขาเคยชินกับสิ่งเหล่านี้ที่คุณทำให้เขา มันก็เลยทำให้พอมันไม่มีคุณอ่ะเขารู้สึกไม่มีความสุขนะคะเขารู้สึกไม่ happy เขารู้สึกว่าอยากได้ความสัมพันธ์เนี้ยกลับมาเหมือนเดิมนะคะ เพราะฉะนั้นมันเลยทำให้คนคนนี้มีโอกาสที่จะมีการง้อกลับมาขอโอกาส แต่ไม่ได้ง้อแบบดีมากหรอกเนาะก็เป็นการง้อที่เป็นแบบ คือบางคนคุณดิวกับชาวธาตุลมอะเมถุนตุลกุมอาจจะเป็นคนมีอีโก้เหมือนกัน <laughs> อาจจะเป็นคนที่ นิ่งๆปากแจ๋วอะไรประมาณนี้นะมันก็เป็นการง้อที่เขาก็อาจจะง้อแบบ ไม่ง้ออ่ะเอาง่ายๆมันเลยทำให้มันค่อนข้างยากนะคะ ในการที่เขาจะสามารถง้อคุณได้สำเร็จเนาะเพราะว่าพอมันเกิดปัญหาบางอย่างแล้วอ่ะ มันจะทำให้การง้อครั้งนี้มันมีความหงุดหงิดใจเกิดขึ้นนะคะ ตรงนี้เนาะในปักนี้แล้วคุณทั้งคู่มีโอกาสที่จริงๆแอนเห็นว่าท้ายที่สุดแล้วมันจะมีการกลับมาคืนดีกันแหละเนาะกลับมาหากันเพราะไพ่มันเป็น Devil นะหมายความว่ามันยังมีพันธนาการบางอย่างที่ยังผูกคุณและเขาไว้อยู่ต่อให้ความสัมพันธ์ไม่มีความสุข แต่ท้ายที่สุดแล้วมันก็จะยังกลับมา คือเขาก็จะง้อได้สำเร็จแหละ แต่ว่าคุณก็ลองถามตัวคุณเองนะ ว่าคุณ happy ไหมกับความสัมพันธ์นี้นะไพ่ขึ้นเหมือนกันเลยนะคะว่า let your friend help you นะ คือชาวราศีมังกร ถ้าคุณไม่รู้ว่าคุณจะเอายังไงดีกับความสัมพันธ์นี้นะคะ ให้คุณลองขอคำแนะนำจากเพื่อนนะ จากคนรอบตัวคุณนะคะ จากคนที่เขาใกล้ชิดคุณแอนรู้สึกว่าคนข้างนอกเขาอาจจะเห็นภาพมุมกว้างมากกว่าเรา ที่เห็นในสิ่งที่เห็นอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณแบบลองถามคนข้างนอกอะหรือคนที่เขาอยู่วงนอกแล้วเขาเห็นความสัมพันธ์ของคุณกับคู่อะเขาน่าจะให้คำแนะนำได้ดีว่าคุณควรที่จะไปต่อหรือว่าคุณควรที่จะพอแค่นี้ เพราะว่าแอนเห็นว่าจริงๆความสัมพันธ์เนี้ยมันค่อนข้างมีความผูกพันกันมากๆ บางคนเสพติดกันด้วยในเรื่องของ18บวก บางคนเสพติดกันด้วยเรื่องของคุณอาจจะดูแลเขาดีจัดๆอะไรประมาณนี้นะ มันก็เลยทำให้แอนรู้สึกว่ามันยังมีความแบบผูกกันไว้อยู่นะคะ แต่ความสัมพันธ์นี้มันก็มีความต่างเนาะ อาจจะนิสัยไลฟ์สไตล์หรือว่า คือบางอย่างมันต่างกันอะต่างกัน มันก็เลยทำให้ตัวคุณเองอาจจะอยู่ในจุดที่ไม่อยากไปต่อแหละกับความสัมพันธ์นี้ก็ลองปรึกษาเพื่อนดูนะคะว่าจะยังไงดีเนาะกับความสัมพันธ์นี้ เพราะว่าปักนี้มันยังมีโอกาสที่คุณกับเขาเนี่ยจะยังมีการวนกลับมากันอยู่ เพราะว่ามันเป็น Devil กับ Strength เนาะ มันเป็นไพ่ของพันธนาการ มันเป็นไพ่ของความผูกพัน มันเป็นไพ่ของความยึดติดอยู่ เพราะฉะนั้นมันอาจจะเลิกกันยากนะคะ เป็นก้าวไม้เนาะที่ขึ้นมา อาจจะยาก อาจจะเหนื่อยนะ กว่าจะสลัดได้นะคะ แต่ว่าก็ลองดูนะคะว่าคุณจะต้องทำยังไงดีกับความสัมพันธ์นี้เนาะ เพื่อให้ความอึดอัดใจ ความหนักใจ ปัญหาในใจมันหมดไป แล้วคุณจะแบบมีความสุขกับความสัมพันธ์ได้อะตรงนี้นะ คุณลองดูนะว่าคุณ โสดกับคุณมีคู่แบบไหนคุณมีความสุขมากกว่ากันนะคะ ถ้าคุณรู้สึกว่าการที่คุณมีเขาในชีวิตคุณมีความสุขมากกว่า ก็ลองเปิดใจให้โอกาสคุยกัน แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าการที่คุณอยู่เป็นโสดมันแฮปปี้มากกว่านะ ก็เลิกตัวเองรักตัวเองนะคะ แล้วก็ลองกลับมาเยียวยาตัวเองนะมันจะทำให้ตัวคุณเองน่าจะแฮปปี้มากๆนะคะ หลังจากนี้ก็ลองดูนะสำหรับชาวราศีมังกรถือว่าแอนเป็นเพื่อนคนหนึ่งที่ให้คำแนะนำคุณละกันเนาะในการที่จะตัดสินใจนะคะ ในความสัมพันธ์นี้ แต่ว่าจริงๆทั้งหมดมันขึ้นอยู่กับคุณนะกับความสัมพันธ์ เพราะว่าคนแต่ละคนความสัมพันธ์แต่ละความสัมพันธ์ไม่เหมือนกัน ปัญหาในความสัมพันธ์ต่างกัน เพราะฉะนั้นคุณก็ลองดูนะว่า คุณอยู่ตรงไหนแล้วคุณมีความสุขให้คุณเลือกตรงนั้นนะคะ เพราะว่าการที่อยู่ตรงไหนแล้วเราเป็นทุกข์มันไม่ใช่ความรักเนาะโอเค ก็จบไปแล้วนะคะ ขอบคุณมากๆนะสำหรับทุกการติดตามนะคะ อาจจะตรงไม่ตรงหรือไม่ตรงกับใครเลยก็ได้อย่าไปซีเรียสเนาะถือว่ามาดูกันสนุกสนุกขอให้ชาวราศีมังกรดูแลสุขภาพนะคะ เที่ยวสงกรานต์กันให้สนุกนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย